คันนี้ครับกระบะ 4 ประตูครับยกสูงครับเกียร์อัตโนมัติครับโฉมปี 2018 ครับสภาพสวยๆครับเดินมือครับคันนี้รายละเอียดด้านหน้าครับได้ไฟตัดหมอกครับด้านหน้าครับลายของตัวแม็กเป็นแม็กอลอยขนาด 17 นิ้วครับยาง Bridgestone ครับสภาพสวยๆครับคันนี้ กระจกด้านข้างครับได้กระจกพับที่เป็นไฟฟ้าครับมีไฟรถกระจกมองข้างครับบันไดครับภาพเดิมๆครับสวยๆคันนี้ รายละเอียดของตัวภายในครับลูกค้าจะได้เลยของตัวเบาะที่เป็นเบาะผ้าครับสีดำสวยๆครับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction ครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธครับรับสายวางสายสั่งการด้วยเสียงได้ครับ รายของตัวเครื่องเล่นครับเป็นเครื่องเล่นเครื่องซีดีธรรมดาปกติครับพร้อมกล้องหลังนะครับคันนี้แอร์เป็น manual ครับเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ6 speed ครับเดี๋ยวเราพามาชมเลยของตัวรถเต็มๆคันนี้ด้วยกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการอีกเช่นเคยครับ วันนี้พบกับช่องเม้งเพชรยนต์รถกระบะมือ 2 ครับ ด้านหน้าเรามีอะไรของตัวรถกระบะครับ 4 ประตูยกสูงเกียร์อัตโนมัติครับ ปี 2018 ครับมานำเสนอ กับ Toyota Hilux Revo ครับ 2.4 E Plus ครับคันนี้เป็นปี 2018 ครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 170,000 ครับราคารถครับอยู่ที่ 659,000 บาทครับสำหรับลูกค้าครับท่านใดกำลังมองหาอะไรของตัวรถกระบะ 4 ประตูยกสูงเกียร์อัตโนมัติครับคันนี้ครับสามารถเข้าดูเรทรถได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์ครับที่ตั้งบริษัทเพชรยนต์ครับอยู่ซอยศรีไทย 68 ครับแยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครครับเดี๋ยวเราพามาชมเลยของตัวรถด้านหน้าเลยกันครับ ในส่วนตัวด้านหน้าครับในส่วนตัวโคมไฟครับลูกค้าจะได้ไฟที่เป็นโปรเจคเตอร์ครับหลอดลูกด้านในจะเป็นหลอดลูกแก้ว LED ครับในส่วนตัวคันนี้ครับด้านในส่วนตัวขอบคิ้วครับจะทำในส่วนตัว daytime ด้านขอบคิ้วด้านบนนะครับไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้สีส้มครับสีส้มครับสภาพเดิมๆครับโทษทีครับ รายละเอียดของตัวคันนี้ครับจะตัดด้วยโครเมียมครับขอบที่เป็นตัว L ด้านล่างของตัวโคมไฟครับโคมไฟสภาพเดิมๆนะครับสวยๆครับไม่มีรอยแตกหักหรือรอยร้าวนะครับโคมแท้ๆเดิมๆจากศูนย์โตโยต้าครับต้องมีโลโก้ Hilux ด้านข้างของตัวโคมนะครับกระจังด้านหน้าครับคันนี้เป็นตัวกระจังด้านหน้าของตัว minor change นะครับกระจังด้านหน้าครับจะทำในส่วนตัวโครเมียมที่กระจังของตัวขอบนะครับด้านบนตัดด้วยแผงรังผึ้งครับที่เป็นพลาสติกสี piano black เลยโลโก้หรือ nameplate ของตัวโตโยต้ายังมีให้อยู่ชัดเจนเหมือนเดิมนะครับคันนี้ไม่มีรอยแตกหักหรือรอยร้าวนะครับไฟฝั่งขวาครับไฟลูกแก้ว LED ยังสภาพเหมือนเดิมปกติ ตัดด้วย daytime ด้านบนของตัวคิ้วนะครับและก็จะได้ในส่วนตัวไฟเดียวที่เป็นหลอดไส้ครับกับในส่วนตัว trim ที่เป็นโครเมียมตัว L เดิมๆนะครับโคมครับแท้ๆเดิมๆจากศูนย์โตโยต้านะครับต้องมีโลโก้ของตัว Hilux ให้ครับ มาเลยคันนี้ครับลูกค้าจะได้อะไรของตัวไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับมาให้นะครับแล้วก็อะไรของตัวไฟตัดหมอกด้านล่างครับตัดด้วยสกินครับที่เป็นพลาสติก สี piano black ครับพลาสติกสีดำเงาๆสวยๆเลย ตัดด้วยขอบที่เป็นโครเมียมนะครับไฟตัดหมอกสภาพเหมือนเดิมนะครับไม่มีรอยแตกหักหรือรอยร้าวครับกระจังด้านหน้าช่องรับลมสภาพเหมือนเดิมครับที่เป็นแผงรังผึ้ง สภาพเป็นเหมือนเดิมนะครับ รายละเอียดของตัวไฟตัดหมอกฝั่งขวาครับเหมือนเดิมเหมือนกัน ตัดด้วยสกรีนที่เป็นสี piano black ครับแล้วก็ขอบที่ตัดของตัวขอบโครเมียมนะครับไฟตัดหมอกสภาพเหมือนเดิมเหมือนกันไม่รอยแตกหักหรือรอยร้าวนะครับลูกค้าจะได้ทะเบียนรายละเอียดของตัวทะเบียนครับคันนี้ที่เป็นทะเบียน 8กไก่ขอไข่ครับ1658ครับกรุงเทพมหานครเลย เดี๋ยวเราพาชมในของตัวฝากระโปรงด้านหน้ากันครับ ในส่วนของตัวฝากระโปรงด้านหน้าครับสภาพเหมือนเดิมครับไม่มีรอยขูดขีดหรือรอยลักยิ้มนะครับสามเหลี่ยมของตัวฝากระโปรง curve สภาพเดิมๆสวยๆนะครับ ไม่มีรอยบุบนะครับหรือรอยลักยิ้มนะครับของตัวฝากระโปรงทั้งสองฝั่งครับ รายละเอียดของตัวกระจกคันนี้ครับเราติดตั้งฟิล์มด้านหน้าครับที่เป็น 40% ด้านข้างเป็น 60% นะครับถ้าลูกค้ามาเห็นรายของตัวฟิล์มคันนี้แล้วอยากเปลี่ยนเป็นฟิล์ม 60%หรือ 80% ครับทางเราทำการเปลี่ยนให้ครับไม่ต้องกลัวตรงนี้ครับผมจะเปลี่ยนในส่วนตัวฟิล์มที่เป็นยี่ห้อธรรมดาให้นะครับ รายละเอียดของตัวกระจังด้านหน้าครับแนบชิดติดเหมือนเดิมนะครับคันนี้เรื่องภาษีพรบเราตีต่อให้ถึงปี 67 เลยครับปีหน้าเลยครับให้ดูรายของตัวด้านข้างก่อนว่าด้านข้างได้เลยของตัวแม็กอลอยขนาด 17 นิ้วครับ ที่เป็นแม็ก 6 ก้านครับน็อต 6 รูเลยด้านหน้าเป็นเบรกดิสนะครับยางของยี่ห้อ Bridgestone ครับปี 18 ครับแต่ว่าสภาพหน้ายางตรงนี้ปีอาจจะเก่านิดนึงนะครับแต่ว่าไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยแตกร้าวครับถ้าลูกค้ามาดูแล้วไม่พอใจตรงนี้เดี๋ยวผมทำการเปลี่ยนยางให้ครับทั้ง 4 เส้น อาจจะเป็นยางเปอร์เซ็นต์ครับปี 2020 ขึ้นไปนะครับตรงนี้หรือลูกค้าต้องการ request ยางที่เป็นยางยี่ห้อหน่อยครับอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับตรงนี้ต้องแจ้งทางลูกค้าก่อนครับเบื้องต้น รายละเอียดของตัวซุ้มโช้คด้านหน้าครับสภาพเหมือนเดิมแห้งๆนะครับ อาจจะมีแค่เศษฝุ่นเล็กน้อยครับรอยหัวน็อตไม่มีการถอดนะครับการซึมรั่วของต้นมันโช้คไม่มีครับซุ้มล้อพลาสติกการยึดติดยังเป็นเหมือนเดิมนะครับรอยหมุดทุกอย่างยังสภาพเหมือนเดิมบางโคนด้านหน้ามีให้ ด้านข้างครับลายของตัวโลโก้หรือ nameplate ของตัว Hilux หรือแบสมีให้เหมือนเดิมนะครับกระจกด้านข้างครับได้กระจกพับที่เป็นไฟฟ้าครับฝาครอบ เป็นโครเมียมนะครับตัดด้วยมีในส่วนตัวไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างครับด้านล่างเป็นวัสดุที่เป็นพลาสติกสีดำด้านนะครับเหมือนเดิมครับ รายละเอียดของตัวด้านข้างครับมีบันไดด้านข้างให้ทางลูกค้าด้วยครับบันไดด้านข้างครับเป็นพลาสติกสีดำเดิมๆเลยครับด้ามจับของแผงประตูฝั่งซ้ายเป็นโครเมียมมีกันรอยที่เป็นโครเมียมนะครับกระจกแท้ๆเดิมๆจากศูนย์โตโยต้าครับต้องมีโลโก้ของตัวโตโยต้าครับ แล้วรายของตัวกระจกคันนี้ครับเป็นระบบของตัว Safety System ครับของ Auto Alarm ครับการโจรกรรมนะครับของตัวกระจกของบานบุคคลที่ขับ แล้วก็บุคคลที่นั่งด้านข้างนะครับ กันสาดเดี๋ยวผมทำการติดตั้งแถมให้ลูกค้าครับประตูทั้ง 4 บานเลยครับ คันนี้ยังไม่มีกันสาดติดตั้งให้นะครับเดี๋ยวผมทำการติดตั้งในส่วนตัวกันสาดให้ประตูทั้ง 4 บาน เสาสัญญาณครับด้านหน้ามีให้ครับลายของตัวหลังคาครับร่องเดิมๆสวยๆครับไม่มีรอยบุบหรือรอยลักยิ้มหรือรอยขีดข่วนของตัวหลังคานะครับอาจจะมีเศษคราบฝุ่นเล็กน้อยผมทำการชำระล้างทำสปาเบื้องต้นก่อนส่งมอบอยู่แล้วครับ ในส่วนตัวแผงประตูครับด้านในครับขึ้นรูปด้วยพลาสติกสีดำเหมือนเดิมนะครับตัด trim ที่เป็นสีบรอนซ์ด้ามจับเป็นโครเมียม มีวัสดุ soft touch ครับที่เป็น ในส่วนตัวผ้าหุ้มครับสีดำตัดด้วย trim ที่เป็นสี piano black นะครับด้านหน้ากระจกเลื่อนลงเป็นไฟฟ้าปกติครับมีที่วาง ขวดน้ำครับ ขนาด 1.5 ลิตรได้ครับ ลำโพงด้านหน้ามีให้ครับรอยด้านหน้าครับสภาพเหมือนเดิมหัวน็อตไม่มีรอยของการถอดของตู้หัวน็อตนะครับ รอยสีด้านหน้าเสา A สภาพเดิมๆสวยๆครับด้ามจับของตัวบุคคลที่ขึ้นตรงนี้มีให้ครับ มีด้ามจับของคนขึ้นให้ลูกยางขอบประตูสภาพเดิมๆสวยๆครับคันนี้ตะเข็บซิลิโคนด้านข้างรอยเม็ดอาร์คยังกลมๆเรียงตัวเป็นเหมือนเดิมนะครับ ให้ดูรอยลูกยางไม่มีรอยฉีกขาดรอยเปื่อยนะครับ ด้านข้างตะเข็บซิลิโคนรอยเม็ดอาร์คยังกลมๆเดิมๆสวยๆครับคันนี้มีลายของตัวไฟทับทิม ให้ครับประตูด้านหน้าทั้งสองฝั่งนะครับ ให้เห็นลูกยางขอบประตูไม่มีรอยฉีกขาดรอยเปื่อยตะเข็บซิลิโคนด้านข้างไม่รอยจิกนะครับสภาพเดิมๆลายของตัวภายในครับคันนี้จะได้ลายของตัวเบาะที่เป็นเบาะผ้าหรือเบาะกำมะหยี่นะครับคันนี้ เป็นสีดำเลยสามารถปรับเบาะด้านข้างได้สี่ทิศทางครับ ในส่วนของตัวโครงสร้าง รอยเม็ดอาร์คสภาพกลมๆสวยๆครับคันนี้ ไม่มีรอยการตัดต่อหรือเชื่อมต่อนะครับของตัวโครงสร้างครับเพชรยนต์มาตีในส่วนตัวโครงสร้างอยู่แล้วครับลูกค้ารับรถไปเจอรถพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักครับทางเรารับซื้อคืน 100% เลย ต่อมาครับลายของตัวเสา B สภาพเดิมๆนะครับ ให้เห็นลายของตัวงานเสา B ก่อนหัวน็อตสภาพเดิมๆสวยๆครับ ไม่มีการถอดของตัวน็อตนะครับหรือรอยสีถลอกครับ รอยสีงานเดียวครับเนียนๆครับไม่มีรอยการเก็บงานสีการเชื่อมต่อครับโครงสร้างแน่นอน ให้เห็นลายของตัว detail ครับของตัวงานสีก่อนว่าเป็นสีเดียวกันนะครับ ในส่วนตัวแผงประตูครับฝั่งซ้ายด้านหลังนะครับเหมือนเดิมครับกระจกแท้ๆเดิมๆจากศูนย์โตโยต้าเลย ด้ามจับเป็นโครเมียมมีการรอยโครเมียมให้ครับ แผงประตูฝั่งซ้ายสภาพเหมือนเดิมเหมือนกันครับสวยๆเป็นพลาสติกครับขึ้นรูปสีดำตัดทิมด้วยเป็นสีบรอนซ์นะครับด้านจับเป็นโครเมียมเป็นระบบของตัว central lock ครับมีวัสดุ soft touch หุ้มให้ครับด้านหน้าเป็นกระจกลื่นลงพบ ไฟฟ้าปกติเลย มีที่วางขวดน้ำลำโพงด้านหน้ามีให้ครับ สภาพหัวน็อตเดิมๆสวยๆนะครับคันนี้ ไม่มีการถอดหรือรอยถลอกของตัวหัวน็อตนะครับรอย mark สียังอยู่สวยๆเลย โครงสร้างเสาบีเดิมๆครับตะเข็บซิลิโคนด้านข้างสภาพเหมือนเดิมด้ามจับของบุคคลขึ้นที่ด้านหลังมีให้ มีปุ่มล็อกเด็กนะครับการเด็กครับไม่สามารถเปิดจากภายในได้ครับกรณีที่มีเด็กนั่งด้วยมาด้านหลังนะครับไม่สามารถเปิดจากภายในได้นะครับเปิดได้จากภายนอกอย่างเดียวลูกยางขอบประตูเหมือนเดิมรอยเป็นอาร์คกลมๆเหมือนเดิมตะเข็บซิลิโคนด้านข้างสภาพเหมือนเดิมนะครับ ลูกรายละเอียดของตัวซิลิโคนด้านข้างครับ ไม่มีรอยจิกนะครับหรือรอยแตกของตัวซิลิโคนนะครับลูกยางขอบประตูไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับ รายละเอียดของตัวด้านหลังครับโครงสร้างสภาพเหมือนเดิมเหมือนกันรอยเป็นอาร์คกลมๆเดิมๆเชือกจาก robot โรงงานครับจากศูนย์โตโยต้าเลย เบาะด้านหลังเป็นเบาะที่เป็นเบาะผ้าสีดำนะครับหรือเบาะกำมะหยี่สีดำครับมี safety belt ให้ครับสามารถที่จะ พับรายละเอียดของตัวเบาะได้ครับเก็บสัมภาระสมมติว่าเรามีสิ่งของ ครับด้านหลังเราสามารถที่จะเก็บพับสิ่งของด้านหลังได้ครับ แล้วก็ทำการที่จะล็อก ของขึ้นด้านหลังครับอันนี้ผมถือกล้องอยู่นะครับ สามารถใช้พื้นที่ครับแถว2ครับ ในกรณีที่มีกระเป๋าเดินทางสิ่งของที่ไม่ต้องการให้โดนแดดโดนฝนครับตรงนี้สามารถที่จะ เลื่อนเก็บขึ้นมาได้ครับ รายละเอียดของตัวด้านหลังประแจแม่แรงผมมีให้นะครับอาจจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวผมทำการให้ดูฝั่งนู้นนะครับอีกฝั่งหนึ่ง ที่วางแขนมีให้ครับ พร้อมที่วางขวดน้ำหรือแก้วน้ำครับแก้วเยติตรงนี้วางได้ปกติเลยหมอนรองคอมีให้ครับมีจุดที่แขวนของให้ครับ2จุดด้านหลังและด้ามจับของตัวด้านหลังของตัวบุคคลที่นั่งด้านหลังมีให้ทั้งสองฝั่งครับ ต่อมาครับรายของตัวโครงสร้างเสาซีสภาพเหมือนเดิมนะครับ งานสีเดิมๆครับสวยๆครับคันนี้ ไม่มีรอยของตัวงานเก็บสีหรือขึ้นสีนะครับ สภาพ body เหมือนเดิมสวยๆไอ้ส่วนตัวด้านหลังแม็กเป็นแม็กอลลอย17 นิ้วแม็กน็อต6รูแม็ก6ก้านยางปี 18 ครับของ Bridgestone เลยสภาพเดิมๆนะครับ รอยแคสซีโครงสร้าง ให้ดูก่อนครับไม่มีการตัดต่อเชื่อมต่อนะครับรถสภาพเดิมๆผมทำการชำระล้างทำสปาล้างห้องเครื่องล้างช่วงล่างถอดล้อทั้ง4ล้อมาทำการชำระล้างครับทำการรีวิวโลกของตัวภายในให้เก็บงานรายละเอียดให้แล้วลูกค้านะครับตรงนี้สบายใจได้เลยส่วนล้อพลาสติกการยึดติดยังเป็นเหมือนเดิมปกตินะครับหัวหมุดของตัวพลาสติกยังติด ยึดติดเหมือนเดิมทุกอันนะครับ บังโคลนมีให้เหมือนเดิมนะครับคันนี้ถ้าเป็นตัวที่เป็นตัว Prerunner จะมีสติ๊กเกอร์ครับตัวปิดด้านข้างครับคันนี้จะเป็นตัวยกสูงที่เป็นตัว Prerunner นะครับ ไฟด้านท้ายสภาพเหมือนเดิมไฟเลี้ยวทั้งหลอดไส้ทั้ง3หลอดครับไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกไฟ เลี้ยวนะครับแล้วก็ไฟถอยหลังสภาพโคมใสๆเดิมๆครับไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวนะครับโลโก้หรือ nameplate โตโยต้ามีให้ครับ คันนี้จะมีอะไรของตัวกล้องหลังให้เลยครับด้านหลังนะครับตามจับเป็นโครเมียมครับมีโลโก้ของตัว Hilux หรือ nameplate ตัวท้ายที่เป็นตัว E นะครับ แล้วก็ตัวโลโก้ที่เป็น Hilux Revo ให้ ไฟหลอดไส้สภาพเดิมๆทั้ง3หลอดนะครับมีให้เหมือนเดิมสวยๆ คันนี้จะมีไฟเพิ่มเติมมาครับจุดที่3ครับจะอยู่ด้านหลังกระบะครับของตัวท้ายนะครับกระจังกันชนด้านหลังสภาพเหมือนเดิมเป็นพลาสติกสีดำครับตัดด้วยโครเมียมครับมีจุดเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ทั้ง2จุดนะครับ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้2จุดด้วยนะครับ ในส่วนตัวด้านล่างครับ ล้อไหล่ผมมีให้นะครับแล้วก็อะไรของตัวช่วงล่างสภาพเดิมๆครับ ไม่มีรอยซึมรั่วหรือการงอของตัว แหนบด้านล่างนะครับ ยางอะไหล่มีให้ครบ สภาพช่วงล่างเดิมๆ ครับเดี๋ยวผมทำการทำสปาชำระล้างช่วงล่างให้ก่อนเบื้องต้นอยู่แล้วครับ ต่อมารายละเอียดของตัวด้านข้างครับคันนี้สติ๊กเกอร์ Prerunner มีให้ ท้ายหลังกระบะสภาพเหมือนเดิมเหมือนกันมีจุดยึดของให้ทั้งหมด4จุดนะครับซ้ายจะอยู่2จุดครับ แล้วก็ด้านขวาจะอยู่อีก2จุดครับแม็กไลเนอร์สภาพเดิมๆไม่มีรอยขีดข่วนหรือการบรรทุกของที่หนักๆนะครับให้ดูรอยแม็กไลเนอร์ก่อนครับสภาพ ขีดข่วนค่อนข้างจะน้อยครับไม่มีการถลอกของตัวพลาสติกของตัวแม็กไลเนอร์ด้านหลังครับหัวน็อตสภาพเดิมๆสวยๆไม่มีการตัดต่อนะครับพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนท้ายแน่นอน ให้เห็นรายละเอียดของตัว body ด้านหลังก่อน น็อตกลมๆสวยๆเดิมๆครับ ไม่มีการตัดต่อนะครับตะเข็บซิลิโคนด้านล่างสภาพเหมือนเดิมสวยๆ ต่อมาครับลายของตัวด้านข้างครับ บังโคลนมีให้แม็กอลลอย17 นิ้ว ไม่มีรอยปีนฟุตบาทนะครับแม็กสภาพเดิมๆแม็ก17 ยาง Bridgestone ถ้ายางมาดูแล้วครับไม่พอใจผมทำการเปลี่ยนยางเปอร์เซ็นต์ให้ปี 2020 ขึ้นไปรอยโครงสร้างแคสซีโครงสร้างสภาพเหมือนเดิมนะครับ ไปดูครับซุ้มล้อพลาสติกการยึดติดเป็นเหมือนเดิมครับบังโคลนมีให้เหมือนเดิมนะครับ แผงประตูฝั่งขวาโครเมียมนะครับด้ามจับกันรอยโครเมียมมีบันไดด้านข้างให้ แผงประตูฝั่งขวานะครับกระจกแท้ๆเหมือนเดิมจากศูนย์โตโยต้า ให้เห็นกันครับกระจกแท้ๆเดิมจากศูนย์โตโยต้าเลย เหมือนเดิมครับวัสดุด้านข้าง พลาสติกสีดำตัด trim ด้วยสีบรอนซ์ด้ามจับโครเมียมวัสดุ soft touch กระจกขึ้นลงไฟฟ้าครับที่วางขวดน้ำลำโพงด้านหน้ามีให้ ครับสวยๆผมขอโฟกัสที่นึงนะครับ ต่อมาครับรายของตัวเสาบี ฝั่งขวาสภาพเดิมๆนะครับ ด้ามจับของบุคคลขึ้นมีให้ สามารถที่จะพับเบาะได้ครับทั้งสองฝั่งเลย ประแจแม่แรงผมมีให้ครับครบเลยคันนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการให้ดูประแจแม่แรงก่อน ประแจแม่แรงมีให้ครบครับคันนี้ไม่ต้องกังวลครับ มีชุดประแจแม่แรงให้ครบเลย ด้านหน้าครับของตัวเบาะครับมีกระเป๋าจิงโจ้ให้นะครับทั้งสองฝั่งมีที่แขวนของขนาด4รับน้ำหนัก4กิโลกรัม ให้ทั้งสองฝั่งครับ สามารถที่จะวาง หรือแขวนโทษทีครับแขวนสิ่งของที่รับหนัก4กิโลกรัมได้ปกติเลยกระเป๋าจิงโจ้มีให้ทั้งสองฝั่งนะครับ ต่อมาครับลายของตัวแผงประตูด้านหน้าฝั่งคนขับ เหมือนเดิมครับกระจกแท้ๆเดิมๆจากศูนย์โตโยต้า ด้ามจับของเปิดประตูเป็นโครเมียมกันรอยเป็นโครเมียมครับแต่โลโก้ไฮลักซ์มีให้กระจกพับเป็นไฟฟ้ากรอบเป็นโครเมียมครับมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างครับ แม็กด้านหน้าเดิมไม่มีรอยปีนฟุตบาทนะครับหรือรอยขีดข่วนของตัวแม็กนะครับ สภาพเหมือนเดิม โช้คสภาพสวยๆเหมือนเดิมนะครับ ซุ้มล้อพลาสติก การยึดติดบังโคลนมีให้ด้านหน้าเหมือนเดิมครับเดี๋ยวพาไปชมในตัวด้านในด้วยกันครับ ในส่วนตัวด้านในคันนี้ครับลูกค้าจะได้กุญแจที่เป็นกุญแจสวัสดคีย์นะครับ หรือกุญแจดาบนะครับ กุญแจสวัสดคีย์เลย กุญแจรีโมทนะครับ เรียกกุญแจดาบเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการสตาร์ทเครื่องให้ดูก่อน ในส่วนตัวแผงประตูครับฝั่งขวานะครับ เหมือนเดิมครับพลาสติกขึ้นรูปด้านจับเป็นโครเมียมตัด trim สีบรอนซ์นะครับ กระจกเป็นพับไฟฟ้ามีระบบ central lock ล็อกกระจกได้บรรทัด auto ขึ้นลง auto เลยบานของบุคคลที่ขับครับที่เหลือเป็นไฟฟ้าขึ้นลงปกติมีวัสดุ soft touch ครับที่เป็นผ้าหุ้มเลยที่ใส่เหรียญเล็กๆน้อยๆของเล็กน้อยที่วางขวดน้ำลำโพงด้านหน้าให้มีให้ครบครับ ล้อด้านหน้าครับเสา A หัวน็อตสภาพเดิมๆสวยๆด้ามจับของบุคคลด้านหน้ามีให้ครับ เสา B สภาพสวยๆเหมือนเดิมให้ดูหัวน็อตก่อนครับ รอยหัวน็อต ไม่มีการถอดนะครับของตัวชุดด้านหน้า ทางด้านบนสติ๊กเกอร์มีให้ติดเหมือนเดิมครับ คันนี้จะได้เบาะที่เป็น manual ครับปรับได้6ทิศทางเป็นเบาะ กำมะหยี่หรือเบาะผ้าสีดำตะเข็บได้สีขาวสภาพเดิมๆครับสวยๆ รายของตัวด้านหน้าฝากระโปรงด้านหน้าเปิดได้จากด้านล่างนะครับถังน้ำมันเปิดได้จากด้านล่างเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการ พาดูอะไรของตัวภายในครับ คันนี้จะได้พวงมาลัยครับที่เป็น multifunction ครับฝั่งซ้ายสามารถเชื่อมต่อบลูทูธสั่งการด้วยเสียงรับสายวางสายได้ปกติเลย สามารถปรับแรงของเรื่องของตัวแผงมาลัยพวงมาลัยครับได้ทั้งหมด4ทิศทางครับดึงขึ้นดึงลงครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ปกติเลย สามารถปรับได้4ทิศทางนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการปิดประตูนิดนึงครับ แผงไมค์ครับคันนี้ฝั่งซ้ายจะบอกวัดรอบและก็อุณหภูมิของตัวห้องเครื่องนะครับตรงกลางจะเป็นบอกเลขการใช้งานของคันนี้ครับอยู่ที่ 178,834 นะครับฝั่งขวาเป็นความเร็วครับแล้วก็บอกรายละเอียดของตัวปริมาณของตัวน้ำมันคันนี้ครับ คอนโซลด้านหน้าเหมือนเดิมขึ้นรูปด้วยพลาสติกสีดำเหมือนเดิมนะครับตัดในส่วนตัว trim ที่เป็นสีบรอนซ์นะครับนาฬิกามีให้ครับปรับชั่วโมงกับนาทีได้ แล้วก็ลายของตัวคันนี้ครับ หน้าจอขนาด7นิ้วครับพร้อมเครื่องเล่นใส่ซีดีได้ปกติพร้อมกล้องถอยหลังนะครับมีกล้องถอยหลังให้พร้อม เดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนนะครับคันนี้ มีระบบของตัวเครื่องเสียงระบบธรรมดาสามารถรับสายวางสายได้ปกติเลยแอร์เป็น manual มีระบบไล่ฝ้าครับ มีปุ่ม power outlet ขนาด12 โวลต์ 120 วัตต์แล้วก็พอร์ตของตัว USB แล้วก็ AUX นะครับมีช่องใส่ของด้านหน้าเล็กๆน้อยๆครับที่วางขวดน้ำหรือแก้วน้ำมีให้เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติครับที่เป็น PRNDS ครับมีระบบของตัว Shift Sport ปกติเลยเล่นได้6เกียร์ครับคันนี้ เป็นเกียร์6 speed นะครับมีระบบของตัวปุ่ม Eco Mode ครับ Power Mode เบรกดึงมือเป็น manual ปกติครับ บอกสถานะการทำงานของตัว Passenger Airbag ด้านหน้าครับโดยใช้กุญแจไขจากทางด้านข้างได้เลยนะครับ คอนโซลด้านหน้าครับมีระบบของตัว cool box นะครับ ตรงคอนโซลด้านหน้า สามารถแช่ขวดน้ำได้ครับรักษาอุณหภูมิได้ปกตินะครับมี U-box ตรงนี้ทำความเย็นจากแอร์ปกติเลย เกียร์ลิ้นชักมีให้เหมือนเดิมนะครับปกติครับคันนี้ สภาพเดิมๆสวยๆเลยรถปี 2018 นะครับกับเครื่องยนต์ที่เป็นขนาด 2.4e พัดคันนี้ครับ ที่บังแดดมีกระจกให้ครับช่องใส่แว่นตามีให้ไฟคอนโซลด้านหน้ามีให้ครบเลยแผงบังแดดของบุคคลที่ขับก็ไม่มีกระจกให้นะครับกระจกมองหลังครับเป็นตัดแสงแมนนวลปกติครับรถสภาพเดิมๆสวยๆครับปี 2018 ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจกระบะ 4 ประตูยกสูงเกียร์อัตโนมัติที่เป็น 6 สปีดครับสามารถเข้าดูเรทรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์เลยครับเดี๋ยวเราพาชมเลยครับตัวห้องเครื่องด้านหน้าเลยกันครับ ในส่วนตัวเครื่องยนต์คันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นเชื้อเพลิงดีเซลครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.4 ครับลิตรหรือว่า 2,100 ซีซีครับแรงม้าครับอยู่ที่ 150 แรงม้าครับแรงบิดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรครับรายละเอียดของตัวเครื่องยนต์ครับสภาพเดิมๆครับไม่มีรอยของการซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องครับฝาครอบเครื่องมีให้ครับ รายละเอียดของตัวฝากระโปรงครับสภาพเดิมๆครับสวยๆครับไม่มีการถอดของตัวฝากระโปรงนะครับรอยเม็ดอาร์คกลมๆเดิมๆตะเข็บซิลิโคนด้านข้างสภาพเหมือนเดิมครับฉนวนกันความร้อนมีให้นะครับให้ดูโครงสร้างก่อน รอยเม็ดอาร์คยังกลมๆเดิมๆสวยๆครับคันนี้ สติกเกอร์ยังแปะอยู่ติดอยู่เลยครับฉนวนความร้อนมีให้ครับ ด้านข้างครับหัวน็อตสภาพเดิมๆสวยๆครับ ฝากระโปรงแท้ๆเดิมๆจากศูนย์โตโยต้านะครับต้องมีโลโก้โตโยต้าให้รอยโครงสร้างด้านล่างครับ เบรก ABS มีให้เหมือนเดิมนะครับโครงสร้างคานด้านหน้าไม่มีการตัดต่อเชื่อมต่อหรือการจมน้ำหรือชนโครงสร้างแน่นอนครับเพชรยนต์การันตีในส่วนตัวโครงสร้างครับถ้าลูกค้ารับรถไปเจอรถพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักครับทางเรารับซื้อคืน 100% ครับเรามีการันตีดูแลหลังการขายดูแลของตัวระบบเครื่องยนต์ครับไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้า 30 วันครับหลังจากที่ลูกค้ารับรถไปนะครับตรงนี้ไม่ต้องกังวลผมทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้ทั้งหมดครับยกเว้นน้ำมันเกียร์อย่างเดียวนะครับอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมครับให้ดูโครงสร้างก่อนครับ ว่าสภาพเดิมๆมอก มีให้นะครับแล้วก็แดมเพจของทางศูนย์โตโยต้ามีให้เหมือนเดิมถ้าลูกค้าท่านใดกันชอบรายของตัวรถกระบะ4ประตูยกสูงปี 2018 ครับเครื่องยนต์ที่เป็นขนาด 2.4e คันนี้ครับ สามารถเข้าดูรายละเอียดรถได้ก่อนครับที่บริษัทเพชรยนต์เลยครับ สำหรับลูกค้าครับท่านใดที่กำลังมองหาอะไรของตัวรถกระบะ 4 ประตูครับยกสูงครับเกียร์อัตโนมัติครับที่เป็น 6 สปีดคันนี้ครับกับปี 2018 กับ Toyota Hilux Revo 2.4e พัดครับคันนี้เลขไมล์ครับอยู่ที่ 170,000 ครับราคารถครับอยู่ที่ 659,000 บาทครับสามารถเข้าดูเรทรถได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์เลยครับที่ตั้งบริษัทเพชรยนต์ครับอยู่ซอยเสรีไทย68ครับแยก1มีนบุรีกรุงเทพมหานครครับทุกอาชีพของลูกค้าตรงนี้ครับไม่มีปัญหาครับสามารถออกรถได้อยู่แล้วครับผมลูกค้าที่มีเครดิตครับสามารถฟรีดาวน์ได้ครับ ยังไงครับโทรมาสอบถามได้ทางกับไฟแนนซ์ครับกับทางเซเม้งได้ก่อนครับที่เบอร์ 0641466023 ครับหรือแอดไลน์ตามเบอร์นี้นะครับเซเม้งยินดีให้ทุกคำปรึกษาครับเกี่ยวกับไฟแนนซ์ครับแล้วก็รายของตัวรถครับเรามีบริการของการส่งเซ็นเอกสารไฟแนนซ์ครับตามที่อยู่ของลูกค้าถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาเซ็นเอกสารที่บริษัทครับแล้วก็มีบริการของการส่งรถสไลด์ให้ครับคิดตามระยะทางครับเบื้องต้นยังไงขอฝาก EP นี้ครับเกี่ยวกับอะไรของตัวรถกระบะ4ประตูยกสูงเกียร์อัตโนมัติครับที่เป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.4 คันนี้ครับ ฝากกดไลค์แชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe ครับ กดติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเม้งเพชรยนต์รถกระบะมือ 2 ไว้ด้วยครับ EP หน้าเรามีอะไรตัวรถนำเข้ามาใหม่ครับ เราจะมานำเสนอทางลูกค้านะครับ วันนี้เม้งเพชรยนต์ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ